เปิดมากับเป็นข้าวปุ้นพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน พบพอกันที่เก่าพี่น้อง กับสตองพอน้องน้ำโซพี่น้องข้าวปุ้นพี่น้อง กินข้าวปุ้นพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆ น้ำปลากระป๋องพี่น้อง ข้าวปุ้นเขา นี่พี่น้อง สองโลพี่น้องแต่ว่าแบ่งให้ ให้ปลาน้ำพี่น้อง ปลาบูนน้ำพี่น้องเอ้ยกินน้ำกัน เขาจะกินก่อนพี่น้องบัด อืมสาวการ์ตูนนำนี่พี่น้อง แซ่บบ่
สวัสดีพี่น้อง งัดกระปุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเลย กับบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง
บ่าย ตอนบ่ายพี่น้องลูกไส้ก็นอนตอน
สีมีแสงแดดแน่จักหน้อยมื้อนี้
กินได้ลูกไส้สิตื่น
มามาจับมาแล้วเพื่อน มาทางล่างก่อนเลย
กินโลดบริจารลื่น ปุ่นยังลายนะพี่น้อง ไปบอกลูกไส้ก็
สังเกตถาดพักครับพี่น้อง เต็มกระซ้ำ
กินโลด ยันบ่หมดดอก
จัดเองด้วยไหม เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องกินเองพี่น้อง
นี่นะเปิด
ผักเน้นๆพี่น้องเอ้ย
ผักเน้นๆยั่วๆติ อืม นี่ยังมาไต่คอก็สบายดีพี่น้องกินกับปุ้นกันพี่น้องมีบ่ มีแต่ข่าพี่น้องบ่แม่นมีแต่ใบมะกรูดพี่น้อง
คือเลือกไปมันคุยกัน
บ่กินได้ข่อย
แซ่บคือกัน
อืมบ่กินนะพี่น้อง
อันแรกต้องเป็นหันเป็นหนีนะบ่กินสมุนไพร เนาะพี่น้องเนาะ
กินได้กินแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียว ยกแคบๆเนาะพี่น้อง บ่ย่างรถ เดี๋ยวจะไปเห็นหัวขาดอีก
สูตรแบบสูตรมากสมขาดพี่น้องไว้หน่อย
ตูดดูโพดเนาะ โจมวินนะพี่น้องเลย ขออนุญาตพี่น้อง กินแบบ ง่ายๆพี่น้องเลย ไปจะไปกินแบบนั้น
แล้วเก็บปั๊บแล้วคุณ
แซ่บอยู่พี่น้อง
เติมผักแน่นอนแล้วก็ต้องเติมน้ำพี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องป๋องเดียวนึงหรอกพี่น้องเอ้ยบริเฮ็ดลังร้ายมากมาย คือสิเฮิงเติบเราบริกินมันสองสามเดือนนะบ่
เราปุ่นช่องโลพี่น้องกินคนละโล น้องชายตื่น
อืม ไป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 
น้องชายตื่นน้อง
อืม
เอาแม่รถ
มากระสกไปไปแล้วนะ
โอ้โต
ใช่จก
โต
ยังเหลือหืม
ทำตื่นอย่าง จะตื่นอย่างวะ
มันจะเฮิงแล้ว
ตื่นใจยาเอาแม่เดี๋ยวไปลุงกันพ่อลงเอามามามา
เลิกกินปุ่นได้ไหมแล้ว
โอ้ พี่น้อง
นอนตื่นแล้วพี่น้อง
เอาแดดทางหลังใช่ไหม
เอาได้ออก
เออเออเออออกไปเลย ไปหาแม่ไป
มาแม่ไปวะ
หาแม่แม่
นั่งลง
ไปยังฮะลูกชายก็ไปพี่น้องระวังตกเสียเด้อ
นั่งลงนี่นั่งลงนี่ อืม
โธ
น้องก็ตื่นน่อน น้องจะกินอยู่ลูก
ลูกชายก็ตื่นนอนพี่น้อง ลูกชายก็ตื่น
ดูนะดูนะ
พี่ญาดู
ปีนมาหาไปบุพี่กล้องอยู่พี่
พี่พี่นาพ่อตี
ดูนะพี่
เดี๋ยวพ่อนาย
อืมท่านจ๋า
ไปกินน้ำบ่ กินน้ำนะทางหลัง
ไม่จบ
เออนั่นแหละน้ำ น้ำก็ต้องกินใส่ขวดพี่น้องลูกชาย
เอาเอา
กิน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 
แดดมาแป๊บเดียวมืดอีกแล้ว เวลาจะมืดตกพร้อม
ตกน้ำเนาะ
อืม
ลูกชายก็บ่กินซะพี่น้อง บ่ทันอยากลูกชายเพิ่น
นักก็ตื่น
ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะ กินก่อน ให้พ่อกินแล้วบ่ลูกเด้อห้ามกินเยอะ กินต่อให้พ่อกินเออบ่กินก็ได้กินนะพ่อกินก่อนอยากเด้
อืมอืม ไม่กินก็นั่งเขา แม่ไปถอยหนึ่งเลย
นั่งเฮ้ย แค่พูด มันกินแค่พูด กลางตูนั่งหมดละคนเดียว เดี๋ยวม่วงครับพี่น้อง ผักผัก ผักผักผักบุ้ย เล่นผักอืมวันไหน
เอาออกซื้อบริการทำอยู่
ต้นลายผักกะหล่ำครับ
ได้ประหยัดเอาออก
บักทั่วนะพี่น้องนะ
อาดลมใหม่อ่ะ
ดูไปอยู่กับเจ้ามันสิเขาฮอนบ่ได้นะพี่น้อง อืม อย่าเด้ออย่าเด้อ กล้องไปสิง่าย อุ้มแห้งพี่น้อง
เอาดูป่ะแป๊บนึง
มันสารจับนะ
อืม
ปวดแท้
สมซื้อว่าอยากรีพี่น้องจัดเต็มที่เลยมึง
มันโลหนึ่งจากตัง
สิกินเรื่อยๆเบิดมือนี่มั้ย
มันโลหนึ่ง เรากินกินมันโลหนึ่งพี่น้อง ปวดแท้
ไปลองหาเฮ็ดกับบ่ได้พ่อดอกของเจ้านี่ กลับมาแต่หาเฮ็ดก็เลยบอกให้พ่อน้ำโศกไปซื้อข้าวปุ้นมาให้กิน เลาะจนฟ้าลากก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกัด
ทางก็โหดร้ายอันนี้
โอ้ยผู้ลูกชายของเขาก็ตื่นหาบากวาก เออกินมามบ่ลูกไม้แม่ให้กินอุ้ยมามาม อ่ะลูกอ่ะ อ่าอ่าเฮ็ดดู อ่า อ่า เอาอีกบ่ โอ้ยลูกก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย
อ่า
เราบ่ได้กินเพิ่งหรือไม่แซ่บบ่
แม่พ่อนะ
แซ่บแห้งดิ
น้ำกินยุปุ่นแม่หายนี่ ไปเบิ้งแม่หายเลย พ่อบอกถวยหน่อยมาเยอะเลย ยังโตกุนั่นเสือ เสือจะโตกุ ใช่แต่กินตุ๋ม เอาละ นี่ของลูกชายพี่น้อง กินกิน เถอะ ยกถ้วยใส่รถยกถ้วยใส่รถกี่พ่อนะ พ่อยกถ้วยใส่รถเฮ้ยมา
กินแล้วกิน
ยกถ้วยลูก
กินไหมกินไหม
อยากได้สอมพ่อเพิ่นเพิ่นกัน พักเขาช่องเน็ต
เออลมแห้งเลย
พายุหรือว่าลมธรรมดา
ลมอย่างเดียวบ่มีพายุ ตอนนี้ยามคาตั้งกล้องพี่น้องลมแห้ง ยังไงทอน ซากดิน ซากตุนกินก้อนพี่น้องกับลูกไส้ อืม
อืม
เน้นๆเลย คำใหญ่ๆดูตาสวด แหงเห็ดแหงแหงว่าแหงเห็ดนะพี่น้องตาสวดออกมา ผู้ลูกไส้ก็คือกันอีกคำใหญ่อีก กินเป็นอยี่บ่ไส้ค่อยนะ โอ้กินคือกันเด้อ มีแนวใส่บริษัทเมกกี้มาให้
น้ำปลา
ความเข้มโพด กินแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวนะลูกนะ
ก็บ่ใส่ร้าย ที่จริงน้ำมันกินได้เพราะว่ามันบริเพชร
โอ้ลูก นั่นเห็นว่าน้ำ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  น้ำ กินแต่น้ำลูกไส้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยข้าเป็นปอดมาแล้ว น้ำกินลาย
พ่อบอก พ่อบ่ลูก
เออบ่ลง
มือขอปากครับ อันนี้ไอ้แม่ปอด อืม
โอ้ย ลมแห้งเลยเนาะว้าว ใบกล้วยจนสิหัก แต่ว่าบ่ทอมันดอกฝนลมแห้งเลยนะ
ก็ปิ้นกล้องไปนะจีคำยันบ่เชื่อ
บ่ ฟังเสียงก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องดังโกโก้ก็ ฟัง
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดลาวเลย
เดินสิบเอ็ดลาวแต่เดินสิบ แต่ฮอดเดือนสิบไทยต้องหมื่นมันเดือนสิบไทย เดือนสิบสากลแม่นไทยดอกสากล โหลมออกเลยเนาะเดือนสิบเอ็ดโหลมต้องเดือนสิบสองโหลมยาว
อืม และ
เพลงก็เจ้าล่ำดอก
มันก็ล่มตลอดแล้วป่ะนี่อ่ะเดือนสิบเอ็ดอ่ะอืม
แม่นบ่ อืม เราก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องสาวการ์ตูนกินสิหมดแล้วพี่น้อง พอกันทินมาสบายดีพี่น้องหมดซองการ์ตูนเออหมดซองการ์ตูนว่ะหมดซองถ้วยพี่น้อง
วัดซ้อมถวยอ่ะ